สวัสดีครับพี่น้องอัปเดตอากาศกันนะครับในรุ่งสางของวันที่สามกันยายนนะฮะ วันนี้เราก็ยังจะคงมาติดตามเรื่องราวของฟ้าฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะฮะที่ต่อเนื่องจากสองปัจจัยหลัก นั่นก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะพระเอกขาประจำเนี่ยครับพี่น้องที่ยังคงขยันขันแข็งส่งฝนมาให้ทางด้านตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับ และอีกบทบาทหนึ่งก็คือฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยที่สองที่ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดนะฮะตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศจากการพาความร้อนและสภาพอากาศที่แปรปรวนจากร่องมรสุมที่เกิดจากแนวปะทะของกระแสลมสองทิศทางนะฮะพี่น้อง ทั้งสองระดับนะฮะจนกลายเป็นร่องมรสุมหรือร่องความกดอากาศต่ำกำลังแรงขึ้นนะฮะผ่าน พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทย เรื่องราวของฝนในแต่ละภาคจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ ก็จากภาพนี้นะครับรับพี่น้องก็เป็นโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนนะครับตกใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของวันนี้วันที่สามกันยายนไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สี่กันยายนเราก็มาดูกันเลยนะฮะ พื้นที่ภาคเหนือนะครับพี่น้องจากการเคลื่อนของฝนในภาคเหนือวันนี้ก็แบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกที่เห็นก็คือฝนจากลมมรสุมที่ จะตกได้ตลอดนะฮะสลับเบานะฮะแรงสลับเบาเกือบทั้งวันในพื้นที่ทางด้านตะวันตกนะฮะก็เน้นหน้าเขาเป็นส่วนใหญ่ส่วนช่วงที่สองก็คือฝนฟ้าคะนองที่จะ เริ่มก่อตัวในช่วงบ่ายแก่ๆในพื้นที่ตอนในและตอนบนของภาคแล้วก็ค่อยๆจางหายไปในช่วงค่ำภาคเหนือตอนบนก็จะมีฝนนะฮะมีฝนปานกลางนะฮะสีขึ้นไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับวันนี้ฝน ปานกลางก็จะตกได้เป็นหย่อมๆบริเวณฝั่งตะวันตกของแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นฝนเล็กน้อยนะฮะครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเห็นไหมครับพี่น้องก็จะมีฝนมากกว่าตอนบนชัดเจนเลยนะครับก็มีฝนที่เป็นพื้นที่ฝนในระดับปานกลางขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะฮะ ก็ตกได้ในฝนปานกลางขึ้นไปนะฮะจนถึงหนักเป็นบางแห่งได้ก็บริเวณจังหวัดตากทางด้านตะวันตกนะฮะ แล้วก็มีฝนปานกลางก็คือสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ก็ในจังหวัดตากนั้นก็มีอำเภอที่เสี่ยงฝนสะสมสูงนะครับก็ในเขตอำเภอท่าสองยางและก็อำเภออุ้มผางนะครับ ไปดูภาคอีสานนะครับตะวันออกเฉียงเหนือ เรื่องราวของฝนในภาคอีสานนะก็วันนี้ก็จะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายนะครับเป็นส่วนใหญ่นะฮะช่วงเช้าท้องฟ้าก็ยังคงโปร่งอยู่ แต่พอแดดแรงขึ้นอากาศร้อนจะดันความชื้นให้ก่อตัวเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองกระจายไปทั่วนะครับพี่น้องก่อนจะค่อยๆสลายตัวไปหลังเที่ยงคืน ไปดูอีสานบนนะฮะอีสานบนพื้นที่ก็อยู่ในมีฝนปานกลางขึ้นไปก็อยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็มีฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักเป็นบางจุดได้ก็ในจังหวัดเลยและหนองบัวลำพูฝนปานกลางนะครับหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม แล้วก็ภาคอีสานตอนกลางนะฮะก็มีพื้นที่ฝนปานกลางนะฮะ ขึ้นไปนะฮะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฝนปานกลางจะอยู่ในจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและมุกดาหาร สำหรับอีสานล่างนะครับอีสานใต้ก็เป็นพื้นที่ที่น่าจับตาของภาคนี้ในวันนี้นะฮะมีฝนปานกลางขึ้นไปอยู่ประมาณ ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับก็มีปานกลางขึ้นไปถึงหนักเป็นบางจุดได้นะฮะในจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาศรีสะเกษอุบลราชธานี แล้วก็มีฝนปานกลางในพื้นที่บุรีรัมย์และสุรินทร์นะครับ พื้นที่ที่มีความเสี่ยงฝนสะสมสูงนะครับในวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่อุบลนะฮะแล้วก็ศรีสะเกษมีกลุ่มฝน ก็ มีกลุ่มฝนหนักกระจุกตัวนะฮะบริเวณนั้นเพราะว่าลมบนมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาอยู่นะฮะที่ผมเห็นนะฮะ ก็บริเวณตอนใต้ของจังหวัดนะฮะในเขตอำเภอน้ำยืนนะฮะนาจะหลวยอุบลแล้วก็อำเภอขุนหาญศรีสะเกษ ภาคกลางนะครับพี่น้องภาคกลางการเคลื่อนของแอนิเมชันฝนที่พี่น้องเห็นนะฮะฝนก็จะมาช่วงบ่ายถึงค่ำเช่นกันนะครับ โดยจะเริ่มก่อตัวขึ้นกระจายไปทั่วทั้งภาคนะครับพี่น้องแล้วก็จะตกเยอะนะฮะตกเยอะมีฝนหนักนะฮะได้ในช่วงเย็นนะฮะก่อนค่อยๆซาลงไปในช่วงดึกนะฮะ ก็ภาคกลางตามตอนบนแล้วก็ตอนล่างเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่วันนี้ฝนน่าจะตกดีที่สุดของภาคนะครับจากที่ดูก็มีฝนในระดับปานกลางขึ้นไปถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ได้นะครับ ก็ปานกลางขึ้นไปจนถึงหนักเป็นบางแห่งนั้นก็จะเกิดได้ในจังหวัดสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ฝนในระดับปานกลางก็อยู่ที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท ลพบุรีสระบุรีกรุงเทพมหานครนะครับและปริมณฑลรวมถึงนครปฐม สำหรับฝนเล็กน้อยนะครับฝนเล็กน้อยโดยทั่วไปก็จะอยู่ในพื้นที่ของสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ ไปดูภาคกลางด้านตะวันตกนะฮะสามจังหวัดนั้นนะฮะก็มีฝนปานกลางนะฮะสีเขียวเนี่ยครับก็ประมาณ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะในแต่ละจังหวัดเนี่ยครับก็ฝน ตกอยู่ที่กาญจนบุรีและราชบุรีนะครับก็สองจังหวัดนี้ ซึ่งฝนที่เห็นฝนชุกๆหนาแน่นนะพี่น้องส่วนใหญ่มันก็จะเกิดอยู่ทางด้านแนว เขานะฮะทางด้านตะวันตก แนวชายแดนนะฮะก็สองอำเภอหลักๆนั่นแหละครับของกาญจนบุรีก็คือสังขละบุรีแล้วก็ทองผาภูมิ แล้วก็รวมถึงสวนผึ้งนะฮะ ไปดูภาคตะวันออกนะครับ ไปดูพลวัตของฝนนะฮะฝนก็จะเริ่มตกปลอยๆนะครับพี่น้องตั้งแต่ช่วงสายแล้วก็จะพัฒนาตัวเป็นฝนฟ้าคะนองที่ หนักขึ้นนะฮะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะฮะก็มีฝนปานกลางอยู่ในพื้นที่ขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ประมาณ ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ปริมาณฝนในระดับปานกลางนะครับก็จะมีที่จังหวัดจันทบุรีนะครับและตราดนะฮะที่เห็นหนาแน่นกว่าเพื่อนเขาเลยนะครับ ส่วนจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองก็จะมีฝนตกเป็นระดับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับพี่น้องเห็นไหมครับเป็นสี สีน้ำเงินนะฮะแล้วก็มีสีเขียวบ้างนะฮะก็กระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับ พื้นที่ที่ฝน ตกสะสมสูงในวันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับพี่น้องตราดกับจันทร์นะฮะโดยเฉพาะในวันนี้ก็อยู่ที่น่าจะเป็นเกาะช้างนะครับแล้วก็อำเภอเมืองจันทบุรีเกาะช้างนี่ของตราด ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องภาคใต้ตอนบนนะฮะ ก็การเคลื่อนของฝนก็ตกนี่ที่อยู่มีอยู่สองรูปแบบนะฮะที่ผมเห็นเนี่ยก็คือฝนจากลมมรสุมทางตะวันตกนะฮะ ที่จะล้นเขาเข้ามาแล้วก็มีกลุ่มฝนพิเศษที่ก่อตัวโดยการพาความร้อนก็คือบริเวณชายฝั่งในช่วงบ่ายสองจังหวัดนี้ ก็มีฝนปานกลางนะฮะในขึ้นไปก็ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ของสองจังหวัดนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ของเพชรบุรีและประจวบก็จะเป็นฝนเล็กน้อยนะฮะพี่น้องฝนเล็กน้อยแล้วก็มีกลุ่มฝนปานกลางก่อตัวขึ้นเป็นพิเศษบริเวณชายหาดจังหวัดเพชรบุรี ก็ในเขตอำเภอเมืองเพชรบุรีแล้วก็อำเภอชะอำนั่นแหละครับ ประมาณนี้ พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันอันนี้เจ้าประจำเลยนะครับก็เป็นด่านหน้านะฮะที่รับลมมรสุมเต็มกำลังก็ทำให้มีฝนตกหนัก ต่อเนื่องนะฮะเกือบตลอดทั้งเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละครับ ก็มีฝนปานกลางขึ้นไปก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับครอบคลุมพื้นที่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปริมาณฝนก็อยู่ที่จังหวัดระนองพังงานี่มีฝนหนักเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนจังหวัดที่มีฝนปานกลางขึ้นไปมีหนักวันเป็นแห่งๆนี่ก็น่าจะเป็นภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับ ในระดับนี้ พื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะฮะแล้วก็ปริมาณฝนตกสะสมมากนะฮะก็อยู่ที่เดิมนะครับพี่น้องจังหวัดระนองนะครับ ก็อำเภอเมืองระนองแล้วก็อำเภอกะเปอร์นะฮะ ไปดูพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะฮะตะวันออกตั้งแต่ชุมพรลงไปนะฮะก็อยู่ในเขตที่ ก็อับฝนนะฮะวันนี้อับฝนแต่อย่างไรก็ตามนะก็มีกลุ่มฝนพิเศษที่ก่อตัวขึ้นจากการพาความร้อนนะฮะ ทางตอนใต้ฮะล่างสุดของภาคนะครับก็มีฝนปานกลางขึ้นไปโดยทั่วไปเนี่ยฝนปานกลางขึ้นไปประมาณ สิบห้าถึ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ก็มีจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับแต่ก็มีกลุ่มฝนปานกลางนะฮะที่พี่น้องเห็นนั่นก็คือ ปานกลางก็อีกหนึ่งกระจุกอย่างชัดเจนเลยก็คือตอนล่างสุดของภาคนะฮะครอบคลุมก็คือในพื้นที่สงขลานะครับตอนล่างปัตตานียะลาและนราธิวาส ไปดูเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องสปป.ลาวนะครับภาพรวมนะกลุ่มฝนในสปป.ลาวก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับพื้นที่อีสานของไทยนะคือเป็นฝนฟ้าคะนองที่ก่อตัวขึ้นช่วงบ่ายแล้วก็ตกชุกได้นะตกหนักได้ในบางพื้นที่แขวงที่มีฝนตก ก็คือฝนในระดับปานกลางขึ้นไปถึงหนักบางแห่งได้ก็มีไซยบุรีหลวงพระบางเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์ เชียงขวางนะครับแล้วก็ฝนปานกลางธรรมดาก็มีบ่อแก้วอุดมไซ หลวงน้ำทาหัวพันบริคำไซคำม่วนสวรรณเขต แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับเป็นน้องฝนเล็กน้อยโดยทั่วไปนะฮะพงสาลีจำปาสักสารวันเซกองอัตตปือนะฮะ ไปปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้อง ฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรอ่าวไทยตอนล่างสูงไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับและฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงสามเมตรในขณะที่อันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ